สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่างเก่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่างเก่งจะมาแนะนำไอ้ช่องตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ใครที่ใช้รถของ Toyota นะครับ ใครยังไม่รู้ว่าไอ้ช่องนี้มันสำคัญอย่างไร แล้วมันใช้งานยังไง หรือว่าใครที่รู้แล้วก็กดผ่านกดข้ามได้เลยนะครับ ช่องนี้ ก็เดี๋ยวช่างเก่งจะแนะนำนะครับ รูนี้ครับก็ใกล้อาจะหน้าหนาวแล้วเนาะอ่าตัวนี้นะครับใกล้หน้าหนาวแล้ว ช่องเนี้ยทุกคนจะต้องได้ใช้งานกันทุกคนนะครับ ตัวนี้นะครับ มันคือช่องอะไร มันคือช่องไล่ฝ้ากระจกด้านข้างครับนี่นะครับ ตัวนี้มันจะมีลมออกนะครับ มันไม่ใช่ว่าทำไว้แค่สวยงามนะครับ มันจะมีช่องลมออกนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ มันจะไว้ไล่ฝ้าด้านข้าง กระจกด้านข้างตรงนี้นะ นี่นะครับ นี่ ตรงนี้มันจะไล่ฝ้าตรงนี้ ฝ้ากระจกนะครับ วิธีการเปิดก็นี่นะครับ ฟอนต์นี่ครับ กดปุ่มนี้นะครับ มันจะมีลมออกนะครับ นี่ กดปุ่มนี้ได้เลย มันจะมีลมออกครับ ก็มีประโยชน์นะครับ ตรงนี้ เอาไว้ไล่ฝ้าเวลาตอนขับรถเนาะ รถทุกคนน่าจะมีฝ้าในช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็ถ้ามีฝ้าแล้วก็เปิดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เปิดปุ่มนี้ได้เลย เปิดปั๊บลมก็จะออกตรงนี้นะครับ นี่ ลมก็จะออกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะไล่ฝ้าข้างกระจก ทำให้เรามองทัศนวิสัยที่ดีที่ดีเนาะนะครับ โอเค เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำใครที่เพิ่งมีรถคันแรกนะ หรือว่ายัง อ่า ยังไม่รู้ว่าไอ้รูนี้มันคือรูอะไรนะครับ ก็ถ้าดูคลิปนี้จบก็น่าจะได้ความรู้เพิ่มนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ไล่ฝ้าเนาะ โอเคครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่างเก่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ